JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
เออก็สีฟ้าไงสีกลมไง
เอออ๋อเขาจะทาเครื่องบินสีฟ้าโอเคครับ
เออ
แล้วมาทหารญี่ปุ่นทำไมสมัยสงครามโลกทหารญี่ปุ่นเป็นชุดสีน้ำตาล
ทำไม เขา สีเหลี่ยมครับ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
อ่า
ด้านซ้ายด้านขวา
ทหารญี่ปุ่นเป็นชุดสีน้ำตาลนั่นแหละในสมัยสงครามโลก
วันนี้นะคะวันนี้เราจะมารู้จักเครื่องแบบลูกเสือกันเราเป็นลูกเสืออะไรตอนเนี้ย
เสือสาม
ลูกเสือนารี
ลูกเสือสามัญ
ทองหรือว่าสามัญ
ลูกเสือลูกเสือ
สามัญ
สามัญประจำบ้าน
สาม
เล่นนารีเล่นนารีสา เนตรนารีก็คือเนตรนารีใช่ไหมเขาเรียกว่าเนตรนารีแล้วก็ลูกเสือสามัญนะครับ ลูก
ครับเมื่อไหร่จะได้เสือครับ
ฮะ
วงแหวน นะครับไปเ
เมื่อไหร่จะได้ เสือครับ
รื่องเลขวงแหวนครับ
ไปลูกเสือคงได้ไปตอนป.5 แล้วแหละ
ก็เรียกเลขวงแหวนนะ
ได้ไป อ้าวฟังเงียบเงียบให้ครูสอนได้หรือยัง นะคะในภาพนี้เป็นลูกเสือที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขากำหนดไว้ นะครับว่าลูกเสือทุกโรงเรียนเด็กนะครับทุกโรงเรียนต้องใส่แบบนี้วิชาลูกเสือต้องเล่าก่อนว่าวิชาลูกเสือ กำเนิดมาในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยไหน
อยุธยาครับ
โอ้
สมัยกรุงรัตน
อยุธยา
หกครับ
โกสินทร์สมัยสงครามโลก
เก่าไปไหมเก่าไปแล้วไม่ ถ้าเกิดสมัย
สงครามโลก
นี่ลูกเสือคงไม่ต้องใส่เสื้อผ้าใส่โจงกระเบนแล้วลูกเสือโจงกระเบน
สงครามโลกสงครามโลกสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้ สมัยอยุธยา ตายแล้ว
สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนกลาง
ตั้งแต่รัชกาลที่ 5ครับ
ตั้งแต่
อยุธยาตอนกลาง
ปลายรัชกาลที่5รัชกาลที่6ใช่ไหมครับรัชกาลที่6พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นคนที่เริ่มกิจการลูกเสือนะครับเขาเห็นความสำคัญเห็นว่าสมัยนั้นยังมีเริ่มจะมีสงครามเกิดขึ้นนะก็เลยให้ฝึกฝนให้เยาวชน รุ่นอายุประมาณ10 ถึง 15 ปีอย่างเงี้ย ฝึกวิชา
เอาเด็กมาเป็นสปายเหรอ
เอาตัวรอดนะครับเอาตัวรอดได้แต่เนี้ย
เขาจะให้ไปต่อยกับทหารเหรอครับ
ไม่เกิดศึกสงครามฉุกเฉินขึ้นมา
จะบอกนะว่าเราให้เอาเด็กมา เป็นสายลับสอดแนม
ใช่ ใช่ใช่ใช่สเกลเนี่ยหมายถึงสายลับสอดแนมนะคำว่าสเกลเนี่ย นะครับเป็นแปลว่าหน่วยสอดแนมนะ
มันไม่ใช่ spy หรอครับ spy เป็นสายลับสอดแนมไม่ใช่เหรอครับ
คำว่าสเกลเนี่ย คือหมายถึงหน่วยสอดแนมนะครับ
และ spy ไม่ใช่เหรอครับ
โอ้แล้วจะไปอ่ะ
ไม่ใช่ spy ไม่ใช่เหรอเป็นหน่วยสอดแนม
spy ก็สายลับ คำครูลืมพูดไปคำว่าสเกลเนี่ยแปลถ้าเกิดแปลตรงตัวแปลว่า
ทหาร
หน่วยสอดแนมหน่วยสอดแนมทางทหาร
เรียน
โอ้คุณท้องฟ้าเลยว่าเป็น spy ไม่ใช่เหรอครับจะเป็นหน่วยสอดแนม
อ้าวฟัง
ครับครูอยู่ที่โรงเรียนไม่ใช่เหรอครับ
ฟังฟังฟัง มันก็คือหน่วยสอดแนมแบบว่าคอยดูลาดเราศัตรูว่ามีจำนวนเท่าไหร่
ครับ
อะไร
และ spy อะครับ และ spy ไม่ใช่หน่วยสอดแนมเหรอครับ
สายลับไง
spy ก็เป็นหน่วยสอดแนมไม่ใช่เหรอครับ
spy เป็นสายลับสายลับสายลับ
อ๋อโอเค
สายลับมันสายลับกับสอดแนมไม่เหมือนกันสายลับจะอยู่ในฝ่ายของข้าศึก เป็น
ครับ
เดียวกับมัน นะครับแล้วก็
ครับ
หาข้อมูล ล้วงข้อมูลสำคัญ
ครับสเกลนี่ที่อยู่โรงเรียนปะครับ
ฮะ
สเกลนี่ที่อยู่โรงเรียนใช่ไหมครับหน้าโรงเรียนนะครับสเกล
ใช่ใช่อันนั้นมันร้าน ข้าว อ่า
อร่อยมากครับ
นักเรียนดูลูกเสือนะครับลูกเสือเนี่ยจริงๆลูกเสือสำรองเนี่ยไม่มีนะในสมัยก่อน หน่วยลูกเสือเนี่ยก็จะเขาเรียกว่ายุวชน ยุวชนแล้วจะมีรุ่นใหญ่รุ่นหนึ่งเรียกว่ายุวชนทหาร รักษาดินแดน นะครับหรือว่ารด นะนั้นคือรุ่นใหญ่ สามารถไปเป็นกองกำลังสำคัญให้กับ เวลามีศึกสงครามเนี่ยก็เรียกกองกำลังนี้ไปก่อนได้
รอตัวครับ
ครูครับทำไมหน้าเด็กที่ผ่านมามันตลกจังเลยครับ
อ๋อ เขากำลังท
ครูครับ
นแดดร้อน
เขาร้อนเขาร้อนเนี่ยเหงื่อ
เมื่อไหร่จะได้เข้าเรื่องเครื่องแต่งกายทีเนี่ยนักเรียนมัวแต่ ถามนู่นถามนี่
โต้หัวเราะอร่อยมากเลยนะ
ครับ
เออขอยังให้ครูพูดนะ
เออครูครับ
อะไรอีก
ชุดลูกเสือ ชุดลูกเสือมันใส่สบายไหมครับ
ลองมาใส่ดูสิ
ไม่สบายครับได้ยินมาไม่สบายครับ
พอยังไม่ต้องถามแล้วจะเรียนหรือยัง
พอแล้วครับ
เออ นะครับ ดูนะครับเครื่องแต่งกายของเอาลูกเสือก่อนนะยังไม่เอาเนตรนารีนะเนตรนารีเนี่ยจริงๆเขาไม่ให้ผู้หญิงมาเรียนเป็นลูกเสือนะ แต่ว่าเกิดขึ้นมาตอนหลัง นะครับ เนตรนารีเนี่ยเขาจะให้ไปเป็นยุว กาชาด นะยุวกาชาด
คุณช้าครับมีไอ้ตรงนายหมูเนี่ยครับ
ยุวกาชาดแปลว่าอะไรเหรอครับ
ยุวกาชาดเกิดขึ้นตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ คือหน่วยกาชาดเนี่ยเขาจะไม่อยู่ฝ่ายใดเลยเขาจะช่วยเหลือทั้งสองฝ่ายเลยในสงครามไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือว่ามิตรก็คือในสงครามเนี่ยเขาจะมีพื้นที่สำหรับกาชาดนะครับ
เอ้า
รักษาคนที่เจ็บคนที่โดน คนที่ใกล้ตายคนที่ป่วยอะไรเงี้ยจะเป็นเขตกาชาดก็คือห้ามทหารทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้ามา นะครับ ก็คืออันนี้เขาเรียกว่าหน่วยกาชาด นะ เดี๋ยวค่อยเอาอันนั้นเอาลูกเสือก่อนโอ้โหถามเยอะ
ไม่ใช่ครับแล้ว
อีก
นายหมู่กับรองนายหมู่กับรองนายหมู่เนี่ยครับ
อะไร เนี่ยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนี่ไงใจเย็นๆ
และไอ้ตรงไอ้ที่เขาแปะนายหมู่กับรองนายหมู่เขาแปะตรงไหนครับ
ถามเยอะจังเลยครับ
เขาเอาไว้แปะตรงไหนเหรอครับ
ก็ติดตรงไหล่ไงเดี๋ยวจะบอกนี่ไง
อ๋อ ครับ
นะครับนักเรียนดู
โต้งถามเยอะจังเลย
เครื่องแต่งกายตั้งแต่หัวจรดเท้านะก็จะมีเครื่องแต่งกายเต็มไปหมดใช่ไหมคล้ายๆทหารเลย นะครับอย่างแรกก่อนเลยหมวกปีก นะครับตอนแรกหมวกปีกเนี่ยมันเป็นหมวกที่แบบกางได้แบบกางหมดเลยนะแต่คือเขาติด ให้มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับเบเล่ติดให้มันเป็นสัญลักษณ์ของลูกเสือไทย เห็นไหม แป๊บนึงครับ
โต้งเองถามครูเยอะจังเลย
ใช่ครับ
ไม่ไปห้องเนี่ย
ที่เขาไว้กันแดดนะครับ
เรียกครูเขาทำไม
เฮ้ย
อะไรทำไม
ครูแป๋วครับ
เนี่ย
ครูแหววคะโต้งเขาจะถามครูแหววอีกแล้วค่ะเขาถามครูชัดเยอะมากแล้วนะคะ
นั่งฟังมานานแล้ว ตั้งใจฟังคุณครูก่อนครับ อย่าถามแทรกครับ ฟังครูชัดอธิบายให้เรียบร้อย
ครับ ครับ
แล้วสงสัยค่อยถาม ไม่ใช่พูดแทรก โอเค
ครับ
อ้าวมาต่อนะครับ หมวกนะครับหมวกเนี่ยมันทรงคล้ายๆกับ หมวกของนักสำรวจใช่ไหมนักสำรวจ นะครับหมวกจริงๆอ่ะมันจะกางแบบออกเลยถ้าเกิดกางออกเนี่ยจะเป็นของคุณครูนะครับคนที่ยศใหญ่กว่าแต่นี้คือระดับลูกเสือสามัญ นะครับก็จะใส่แบบนี้ถ้านักเรียนเรียนโรงเรียน รัฐบาลนักเรียนก็จะได้ใส่เครื่องแบบเนี้ย นะครับ ใส่เครื่องแบบสีนี้เลยแต่ว่าเราเรียนโรงเรียนจันทร์เราก็จะมีลูกเสืออีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าลูกเสือสมุทร นะครับลูกเสือสมุทรก็จะเป็นลูกเสือที่เกี่ยวกับ ทหารเรือใช่ไหมแต่งตัวคล้ายทหารเรือสีขาวแล้วก็
แล้วออกเรือได้ยังไหมครับ
ได้ออกเรือด้วยนะ
โอ้
ผมไม่ออกครับ
เป็นนะผมเป็นลูกเสือสมุทรครับ
พวกเราเนี่ยเป็นลูกเสือสมุทรนะครับลูกเสือสามัญ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แต่ปีป.4 ปีนี้เราคงไม่ได้ใส่ชุดลูกเสือเลยใช่ไหมไม่ได้ใส่เลย
อ่า ครับ
<laughs> เพราะว่าชุดยังไม่มา ตั้งแต่ต้นเทอม
ผมรอตั้งนานแล้วพ่อผมเนี่ยรอมาก
นะครับดูชุดของโรงเรียนอื่นไปก่อนแล้วกัน ดูผ้าพันคอนะครับผ้าพันคอเนี่ยจะสีเหลืองทุกคน นะครับ ผ้าพันคอลูกเสือสามัญเนี่ยจะสีเหลือง นะครับสีเหลือง มันจะแตกต่างไปตามภูมิภาคนะครับถ้าเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินเนี่ย ของภาคกลาง
คุณครูชัดขา
ครับผม
คุณครูชัดขาขอรบกวนเวลาสักนิดนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตนะคะต้องขอประทานโทษคือน้องสุภสินนะคะเขาไม่ได้เรียนหลายวันก็เลยอยากจะขอลิงก์ย้อนหลังไม่ทราบจะได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมส่ง
ฮัลโหล
ให้ครับส่งให้ครับ
เปิดนะ ฮัลโหล
เดี๋ยวผมส่งให้ครับผม
โอ้ได้นะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะพอดีเขาไป กักตัวอยู่ตั้งเกือบ10 วัน10 กว่าวันเนี่ยน้องไม่ได้เรียนย้อนหลังเลย
โอเคได้
ก็เลยรบกวนคุณครูช่วยขอลิงก์ย้อนหลังตั้งแต่วันที่21นะคะ
ได้ครับได้
ค่ะขอบพระคุณคุณครูมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวส่งให้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว เมื่อกี้ถึงผ้าพันคอใช่ไหมครูจะบอกว่าผ้าพันคอสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองเนี่ยคือเป็นของภาคกลางนะ ถ้าเป็นผ้าพันคอสีเหลือง แต่ถ้าเป็นผ้าพันคอสีน้ำเงิน น้ำเงินล้วนเลยมีนะ น้ำเงินล้วนเนี่ยจะเป็นของโซนภาคตะวันตก ของประเทศไทยนะครับ
น้ำเงินสลับเหลืองอะครับ
ก็แบ่งเขตไงเขตถ้าเป็นภาคอีสานจะใส่สีชมพู ผ้าพันคอสี
โอ้โอ้
นะครับ
ไม่เคยเลยนะเนี่ย
ถ้าเป็นภาคใต้จะสีเขียว
ครับ
ใส่สีเขียวผ้าพันคอเนี่ยสีเขียว
สีดำเหรอครับ
นะ ไม่มีสีดำ
แล้วทำไมของเราเป็นสายสีแดงครับ
ภาคเหนือจำไม่ได้ว่าสีอะไร
สีด
นะครับแต่ผ้าพันคอเนี่ยจะเปลี่ยนสีตามภาค
เห็นไหม
ของตัวเอง นะครับ
แล้วทำไม
สีเหลืองเนี่ยธงสีเหลืองเนี่ยประจำภาคกลางนะครับภาคกลางจะใช้สีเหลือง ส่วนนักเรียนสังเกตตราข้างหลังของ ผ้าพันคอไหมครับมันจะเป็นตราอะไร เนี่ย
ตาเหรอครับ
ตราอะไรเนี่ย
ตาวัดค่ะ
ตาวัด
ตราวัด ตราวัด รู้แล้ว
ตาโบสถ์ครับ
อะไรเนี่ย
ตาราชการเหรอคะ
โบสถ์ครับโบสถ์
สัญลักษณ์ประจำจังหวัด สัญลักษณ์ประจำจังหวัดนะครับ
เอ้า
แต่ละจังหวัดจะมีไม่เหมือนกัน
แต่ผม
นะอย่างจังหวัดที่เราอยู่เนี่ยจังหวัดอะไร
จังหวัดเพชรบุรีฮะ
จังหวัดกรุงเทพกรุงเทพจะมี3แบบเลย กรุงเทพมี3แบบ ถ้าเป็นโรงเรียนของกทมนะครับจะเป็นรูปช้างเอราวัณ นะครับรูปช้างเอราวัณประจำมันเป็นสัญลักษณ์ของสัญลักษณ์ราชการของกรุงเทพใช่ไหมแต่ถ้าเป็นโรงเรียนที่สังกัดสพฐหรือว่าสังกัดโรงเรียนรัฐบาล มัธยมนะครับหรือว่าประถมเนี่ย มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งถ้าเกิดโรงเรียนอยู่ฝั่งธนบุรีนะครับรูปตรงนี้จะเป็นรูปวัดอรุณ รูปตรงเนี้ยรูปตราสัญลักษณ์ตรงเนี้ยจะเป็นวัดอรุณแต่ถ้าเป็นโรงเรียน
มันเป็นเด็ก
ฝั่งพระนคร นะครับจะเป็นรูปตราพระบรมมหาราชวัง อันนี้ของครูใช้ตั้งแต่ฝึกสอนแล้วครูฝึกสอนแถบโรงเรียนพระนครเขตพระนคร เขาจะเป็นรูปตราพระบรมมหาราชวัง นะครับ อันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆใส่ก่อน
เข้าใส่ทำไมฮะ
แสดงว่าครูเคยเจอในหลวงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
เปล่าหมายถึง
โอ้ยเขาก็ทำไปในนี่ไง
ครู เคยไปเรียนเคยไปสอนแถว ในเขตพระนครไงเขาก็เลยได้อันนี้มา
แล้วครูก็เจอในหลวงใช่ไหมครับ
ก็เลยได้นั่นมาไงก็ตรงกับ ข้าราชการพอดีไง
แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับ woggle นะครับของครูฝึกกับของนักเรียนจะไม่เหมือนกันของครูเป็นแบบ อันนี้เขาเรียกว่า wood bat อันกว่าจะได้อันนี้ได้นักเรียนต้องผ่านการ
เป็นแบบ
สอบ นะผ่านการทดสอบเพื่อเลื่อนขั้นลูกเสือ นะครับของนักเรียนเป็น
เป็นแบบยางเชือกเหรอครู
woggle นะครับอันนั้นเป็นลูกเสือธรรมดา
ลาซาด้าได้ไหมครับ
แต่ถ้าเราผ่านบททดสอบผ่านเราก็จะได้เลื่อนขั้นใส่ wood bat นะ อันนี้คือทำมาจากไม้หวาย นะครับใส่แล้วดูสวยงาม นะครับ
ครูครับเลื่อนขั้น
แล้วมัน
ทดสอบยังไงเหรอครับ
ไม่ใช่ครับนอกจากเขาไม่ดูสวยงามขึ้นแล้วมีประโยชน์อะไรเหรอครับ
ทดสอบลูกเสืออย่างเดียวเหรอครู
ทดสอบยังไงใช่ไหมก็คือเรื่องของการทำ แบบทดสอบในการเลื่อนขั้นเนี่ยก็คือการอบรมนะครับมันจะมีอบรม100ชั่วโมง นะครับมันก็จะมีการอบรมภาคทฤษฎีการนั่งเรียนแบบเนี้ยแล้วก็จดแล้วก็ภาคปฏิบัติก็จะมีการทำตั้งแคมป์ การผูกมัดเชือกการดูแผนที่การเดินทางไกลฐานปฏิบัติตอนกลางคืนถ้าเราทำทุกอย่างครบแล้วเรียนครบ100ชั่วโมงเราก็จะได้ใบประกาศนียบัตรแล้วก็ได้เลื่อนขั้น
เออ ไม่ใช่ครับ
นะครับ
ครบ100 ชั่วโมง
ได้ครับ
100 ชั่วโมง100 ชั่วโมงนี่มันกี่วันเหรอครับ
ได้นอนบ้างได้ไหมครู
เอาก็ต้องนอน400ชั่วโมงอะไรจะเรียนตลอดเวลาหรอ
ร้อย
100 ชั่วโมงกี่วันนะครับ100 ชั่วโมงกี่วัน
ก็ประมาณ
วันครับ
สัปดาห์ครับประมาณ2 สัปดาห์
โอ้
โอ้
โห
ฝึกประมาณ7วันน่ะนักเรียนถึงจะได้พวกนี้ครูไปฝึกประมาณสัปดาห์หนึ่งอ่ะ
ครูไปตั้งแคมป์มาเหรอครับ
นะครับ กินนอนที่ค่ายใช่ใช่ กว่าจะได้แขมไอเนี้ยแค่เนี้ยแล้วก็ใบประกาศนียบัตร นะครับ
ครูครับซื้อในลาซาด้าไม่ได้เหรอครับ
แล้วเรียนลง
ไอ
scout.org ก็ได้เหมือนกันนะ ได้ประกาศนียบัตรด้วยแล้วก็ได้ wood badge ด้วย
คุณชายครับบูธแบบมันทำให้สวยงามขึ้นแล้วมันทำมีประโยชน์อะไรเหรอครับ
เท่นะมันเท่นะมันคือความภาคภูมิใจไง
มันเท่แล้วมันทำอะไรได้อีกเหรอครับ
แล้ว ฮะ
มันเท่แล้วมันทำอะไรอีกเหรอครับ
เพื่อความภาคภูมิใจในเอกราช ครูครับเอาไปขายได้ไหมครับ
เอาไปขาย เอาไปขายไหม บ้าเหรอ
ครูครับ
ขายชัก แสนสองแสนอะไรอย่างนี้ครับ
นอกจาก วูดแบดวูดแบดมันทำให้เท่ขึ้นแล้วมันทำอะไรได้อีกเหรอครับ
อ่ะตัวต่อไปนะครับป้ายชื่อนามสกุล แล้วก็ธงชาติธงชาตินี้ต้องใส่นะ ธงชาติแล้วก็มีคติพจน์ของลูกเสือสามัญด้วยจงเตรียมพร้อมติดไว้อกด้านซ้าย นะครับ ป้ายชื่อนี้ต้องชัดเจนนะครับพื้นสีขาวตัวอักษรสีดำ แขมขัด ดูเสื้อก่อน เสื้อใส่เสื้อสีกากี มีบ่าอยู่แต่ว่าไม่ใส่อะไรอ่ะเขาเรียกว่าไม่ใส่อินทนูนะครับลูกเสือสามัญไม่ใส่อินทนูแต่ถ้าเป็นลูกเสือ สามัญรุ่นใหญ่จะใส่อินทนูสีแดงตรงบ่า นะครับอันนี้ลูกเสือ
ครูครับแล้วเราจะได้เข้าค่ายไหมครับปีนี้
ไม่น่าเข้าอ่ะเพราะว่าหมดเทอมแล้วเขาจะเข้าอะไรอ่ะ
หมายถึงป.5 ครับ
อ๋อป.5 ก็ไม่แน่ใจนะน่าจะได้แหละ คิดว่านะ
แล้วเขาจะพาเราไปเข้า
ไปต่อนักเรียนดูตรงนี้ครับไอคนนี้พิเศษอย่างหนึ่งคนนี้น่าจะเป็นนายหมู่ เขาติดไอ้นี่ด้วย นกหวีด นี่ ที่ห้อย
เออ แล้วทำไมเขาไม่อธิบายเรื่องนกหวีดนะครับ
เขาอาจจะลืมมั้ง
ผมเมื่อกี้
นกหวีดนะนักเรียน
ผู้ชายครับ
นกหวีดอันนี้คือเป็นสายนกหวีดนะเอาไว้เป่าเรียกรวมแถวหรือว่าเรียกเพื่อน นะครับ แล้วก็เชือก
แต่ได้
เชือกจะเป็นสีขาวก็ได้เชือกที่เรา เอามาใช้เป็นมัดเชือกเป็นเงื่อนอะไรต่างๆเอามาห้อยบริเวณตรงนี้ นะครับ ด้านขวาดูเสื้อนะครับเอาเสื้อให้หมดก่อนดีกว่าแขนขวาอ้าวไม่ใช่นี้ เสื้อแขนขวานะคะจะเป็น ชื่อของโรงเรียนชื่อโรงเรียนอยู่ตรงด้านขวา นะครับเขาเรียกว่าอาร์ม นะครับป้ายอาร์ม
นิวอาร์มสตรอง
ป้ายอาร์ม เอาไว้ติดแขนนะครับแล้วก็มีเสื้อ เลขบอกหมู่ นะครับบอกหมู่บอกว่าเราอยู่หมู่อะไร นะครับพี่ ได้
ครูปิดไมค์ทำไมล่ะครับ
ครูปิดกล้องทำไมอ่ะ
ครับ
ครูอยู่ปะเนี่ย
อืม ครูชัดมีภารกิจ รอสักครู่
ทำไมภารกิจออกไปเลยล่ะครับ
ผมเห็นเขาว่าเบคอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บีคอนอ่ะเบคอน
เงียบเป็นป่ะ เงียบเป็นป่ะ
ต่อครับต่อ ดูอีกอันหนึ่งนะครับเราลงมาตรงด้านล่างแล้วหัวเข็มขัด นะครับ หัวเข็มขัดอันนี้เป็นหัวทองเหลืองนะครับเราต้องขัดอยู่ตลอดเวลานะตอนที่ครูเรียน นะอันเนี้ยมันจะดำง่ายมาก ดำแล้วก็มันจะไม่เงา นะครับมันก็จะไม่สวย หัวเข็มขัดอันนี้ก็จะเป็นหัวตราลูกเสือแล้วก็มีคำว่าเสียชีพอย่าเสียสัตว์ นะครับติด ไว้เข็มขัดสีอะไรสีน้ำตาล นะครับ สีน้ำตาลหนัง เสื้อแขนใช่กางเกงขาสั้น สีกากี นะครับสีกากี เสื้อ กางเกงเนี่ยไม่สั้นไม่ยาวเกินไปเหนือหัวเข่าเล็กน้อยก็ได้ นะครับถุงเท้าก็สีกากีเลยแล้วก็รองเท้าสีน้ำตาล นะครับ หมดแล้วอันนี้ก็คือชุดของลูกเสือสามัญ คราวนี้มาเนตรนารีเอ้ยอันนี้มันเนตรนารี รุ่นใหญ่ปะเนี่ย เนตรนารี อันนี้น่าจะเป็นเนตรนารีรุ่นใหญ่ ถ้าเป็นเนตรนารี ไม่ใช่รุ่นใหญ่เขาจะไม่ติด อินทนู นะครับ อ่ะ ดูนะคะเนตรนารีนักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นแต่เห็นโรงเรียนอื่นใส่ใช่ไหม โรงเรียนอื่นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ผู้เรียนโรงเรียนอื่นนะยกเว้นโรงเรียนหนองมัธยมวัดหนองแขมก็จะมีเลือก เขาให้เลือกด้วยนะ ถ้าใครเรียนมัธยมที่วัดหนองแขมอ่ะ นะคะเขาจะให้เลือกมี3เหล่า มีเนตรนารี มียุวกาชาดแล้วก็มีผู้บำเพ็ญประโยชน์ ชุดผู้บำเพ็ญประโยชน์เนี่ยครูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครูก็ชอบนะคนผู้หญิงมันจะชอบไป เข้าบำเพ็ญประโยชน์กันเยอะ เพราะว่าชุดมันแปลก เหมือนชุดลูกเสือสมุทรอะ ชุดแปลกที่สุดเลย เพราะว่าชุดยุวกาชาดชุดเนตรนารีก็ใครก็เคยเห็นใช่ไหมแต่ว่าชุดผู้บำเพ็ญประโยชน์จะเป็นอีกแบบหนึ่งคล้ายๆกับยุวะเลย นะครับแต่ว่าสีกลม สัญลักษณ์ก็จะไม่เหมือนกัน มาดูเนตรนารีนะคะเนตรนารีใช้ชุดสีเขียวเลือดหมู ชุดสีเขียวเลย นะครับ เขียวแบบนี้เลย ลักษณะก็คล้ายๆกับชุดลูกเสือเลยนะครับผ้าพันคอก็แบ่งไปตามภาคต่างๆนะครับที่ครูเล่าไปวอกเกิล ใส่ติดธงชาติไทยแล้วก็ ด้านขวาติดป้ายชื่อนะครับ เข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดสีเหลืองมีสัญลักษณ์เนตรนารี นะครับ นอนอเนตรนารี
โอ้แม่เรายังต้องใส่นาฬิกาด้วยเหรอครับ
ใส่นาฬิกา อันนี้มันอันนี้ ไม่ต้องใส่ เนตรนารีนะครับ รองเท้าเป็นเสื้อชุดนักเรียนชุด รองเท้านักเรียน หรือจะใส่รองเท้าสีขาวก็ได้แล้วแต่โรงเรียนว่าจะใส่ยังไง แต่โรงเรียนของครูอ่ะที่เคยเรียนนะนักเรียนผู้หญิงอ่ะจะใส่ รองเท้าสีขาว นะครับ ไม่ได้ใส่รองเท้านักเรียนอย่างนี้นะ อันนี้มันเป็นเนตรนารีรุ่นใหญ่ ระดับมัธยม โอเค ถามคำถามดีกว่า ใครถาม
มาเลยครับผมพร้อมตอบหมดเลยครับ
ใครตอบ
ผมครับ
ให้คะแนน ถามว่า
มาเลยครับ
คติพจน์ของ ลูกเสือสามัญพูดว่าอะไร
เอ่ม
เข้าใจ
คติพจน์ของลูกเสือสามัญ
ของลูกเสือสามัญนะครู
ใช่ ก็ลูกเสือรุ่นเราอ่ะ
คุณถามว่าคติพจน์เหรอครับ
ใช่ครับ
ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ครับ
เดี๋ยวอันนั้น มันกฎของลูกเสือคำปฏิญาณ
มองไกลใฝ่ดีมีคุณธรรมเหรอครับ
ครูถามว่าคติพจน์ เคยเรียนไปแล้วนะตอนเทอมที่แล้วอะจำได้อยู่ครูเป็นคนสอน
เอ่ อ
คติพจน์อะ
ตอนนั้นหนูไม่ได้มาเรียนและหนูลืมดู
แต่ละลูกเสือแต่ละ จะแตกต่างกันเช่น
อันนี้หนูไม่รู้
ลูกเสือสำรองจะพูดว่าทำดีที่สุด ลูกเสือสามัญก็คืออะไร
ทำดี
ตรงอะไร
ทำดีทำดียิ่งกว่าเดิม
จงทำดีจงทำดีจงทำดี
ไม่ใช่ครับจงเตรียมพร้อม
ทำผมรู้แล้วครับ
ไม่ใช่จงทำดีกว่าเดิมอะไรล่ะมั่วแล้วอันนั้นคิดเองหรือเปล่า
ทำดี ทำดีมากกว่าเดิมล้านเท่าฮะ
คิด
น้องเตรียมพร้อมจริงไหมครับผมไป search Google มา
เออจงเตรียม
ใช่ใช่
ตอนนั้นหนูไม่ได้มาโรงเรียนครูแล้วหนูลืมดูในออนไลน์อะครูหนูก็ไม่รู้
แล้ว คำปฏิญาณลูกเสือ สามัญ
ฮะ เอ่อ
ข้อไหนเหรอครับข้อไหนเหรอครับ
คำปฏิญาณลูกเสือสามัญ
คำปฏิญาณของสามัญ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ไม่เคยเรียนไปแล้วเนี่ย
เขียน
ศาสนาและพระมหากษัตริย์
เออ
ข้อสอง
ข้อสองข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้าจะยึดมั่นทุกอื่นทุกเมื่อ
ข้อสาม
เออ
ข้อสอง
ข้าจะปฏิบัติตามกฎ
ข้า
ข้อสามข้าจะปฏิบัติตาม
ของลูกเสือ
ข้อสองข้าจะ
กฎ ลูกเสือ
เออ
ปฏิบัติต่อของกฎลูกเสือ
นี่แหละ คำปฏิญาณของลูกเสือสามัญแล้วก็เนตรนารี ครับ โอเคก็หมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ลูกเสือ เราก็เรียนเรื่องของเครื่องแต่งกาย นะครับแต่เราไม่ได้มีเรื่องของเครื่องแต่งกายลูกเสือสมุทรใช่ไหมก็เรียนเรื่องของ เครื่องแต่งกายลูกเสือที่เขาใช้กันทั่วไป
เอา ธรรมดาปกติ
ใช่ไม่ใช่มันคือ
อืม
ปกติเราต้องโรงเรียนจันทร์สิริเคยใส่ชุดแบบนั้นนะ เคยใส่อยู่
จริงเหรอครับ
ใช่เราเคยเป็นลูกเสือสามัญ อยู่
ลูกเสือสามัญรุ่นเล็ก
สามัญเฉยๆไม่มีรุ่นนะครับ
รุ่นเล็กมีไหมครับ
โอเคเดี๋ยวจะ ปล่อยแล้ว เล่นคาหุ่นไรคาหุ่นไม่เล่นแล้ว